กำลังทอดหอมทอดกระเทียมที่จะทำน้ำพริกกากหมูนะคะ นี่ก็ลงหอมไปก่อนนะคะ พอหอมได้ประมาณกลางนะไม่เหลืองก็เอากระเทียมลง พอกระเทียมลงจะเหลืองก็ลงใบมะกรูดเลย ก็คือเราไม่ต้องหลายขั้นตอนเนาะไม่ต้องทำหลายที กากหมูเราก็รวนไว้แล้ว เราก็ใช้น้ำมันกากหมูที่เรารวนหรือเจียวหมูนั่นแหละเอามาทอดหอมกระเทียมใบมะกรูด นี่ค่ะกากหมูที่เราทำแห้งไว้แล้วนะคะแห้งดีเลย แห้งดีแล้วเซตน้ำมันไม่ต้องให้มันแฉะ นี่คือกากหมูที่เราเจียวไว้แล้ว เสร็จแล้วเราก็มาดูตัวนี้นะคะ ไม่ให้ไหม้นะ นี่จะได้ที่ละเราก็ปิดเตา จะได้ที่แล้วเราก็ปิดเตาเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันมันก็จะเห็นไหมโอเคได้ที่แล้วปิดเตาค่ะโอเคตามนี้นะคะ น้ำพริกกากหมูจากครัวแม่ลำดวนค่ะ